สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิมปะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม ที่เด็ดของบ้านเรา นี่อันนี้คือหนึ่งต้นที่เราเอามาเลี้ยงไว้คือต้น กล้วยหอมทองเห็นไหม น้องกำลังโตแล้ว ตอนนี้ก็ ลำต้นเบ้อเร่อแล้วนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นริมสระของเรา นี่มุมนี้ก็เป็นต้นมะนาว นี่มะนาวเราลงไว้แล้วนี่ ตอนนี้น้องกำลังนี่แตกยอดใหม่นี่เราลงไว้หกต้นมะนาวตามริมขอบบ่อแนวนี้ น้องกำลังแข็งแรงหลังจากที่เรา ให้สารอาหารแล้วก็เติมปุ๋ยให้น้องนั่นเอง เนี่ยน้องก็ แข็งแรงดีไป เดี๋ยวเราก็จะไปต่อไปดูพระเอกของเรา ในวันนี้นั่นเองเด้อ นี่อันนี้ก็เป็นมะละกอ มะละกออีก ที่เราลงชุดใหม่นี่เห็นไหม ลงไว้ตามแนวขอบคันนานี่ 3-4 ต้นนั่นเองเนื่องจาก เรามีเวลาดูแค่นี้ นี่ อันนี้ก็ นี่หลังจากที่ได้น้ำมา น้องก็นี่เริ่ม แตกดอกใหม่แล้ว แตกลูกอ่อนสำหรับ เชอรี่ มังคุดบ้านเราก็นี่ ติดลูกแต่ที่สำคัญคือ พระเอกของเราอยู่นี่ นี่ อันนี้คือ มะม่วงเบา ไปเดี๋ยวไปดูกัน ต้นของมะม่วงเบาอยู่นี่อึ๊บ อึ๊บ มาแล้วนี่ อันนี้คือต้นของมะม่วงเบาที่เราปลูกไว้นี่เห็นไหม ดู ผลของน้องนี่น้องกำลังติดอุ้ยเบาๆเดี๋ยวน้อง จะร่วงสมดก่อน อันนี้คือผลของน้องนี่ คือมะม่วงเบาบ้านเรา ฤดูกาลแรก ของปีนี้นั่นเองเด้อ นู่นน่ะเห็นไหม เต็มต้นเลยนี่ เดี๋ยวเวลา ถ้าน้องออกผลเต็มที่เดี๋ยวเราก็จะมาทำการตอนกิ่งของน้องเพราะว่าน้องจะเป็นมะม่วงเบา ต้นแรกแล้วก็ต้นใหญ่เราต้องการสายพันธุ์ ที่มันเป็นของแท้เพื่อเอาไปขยายพันธุ์ปลูกส่งขายตลาด ต่อไปนั่นเอง ส่วนฝั่งนี้นี่ แม่ห่านของเราก็ น้องกำลังฟักไข่อยู่ พ่อห่านก็อยู่ตรงโน้น มาทางนี้ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นนี่ น้ำดอกไม้สีทอง ปีนี้ น่าจะดกมาก เพราะว่าดอกเต็มต้นแล้วก็เริ่ม ติดลูกอ่อนแล้วสำหรับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเรานั่นเองเด้อนี่เห็นไหม นี่ น้องกำลังติด ลูกอันนี้เป็นฤดูกาลที่สอง ที่เราจะได้ เก็บผลของ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองต้นนี้ ฤดูกาลแรกก็จะเป็นของนี่ ต้นนี้ มะม่วงเบานั่นเองปะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน นี่ อันนี้คือมะละกอที่เราปลูกไว้สุกแล้ว นี่ มีรอยนกหรือกระรอกไม่รู้มากินไปเก็บไปให้เป็ดเขา นี่ ส่วนตรงนี้ข้างบ้านนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของน้องห่านบ้านเรานั่นเอง นี่สามเกลอจอมซนของเรานั่นเอง ให้น้องอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คืออีกหนึ่งต้น นี่สำหรับมะม่วงสายพันธุ์โชคอนันต์ นี่เห็นไหม น้องกำลังแทงช่อดอกเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม กำลังมีลูกอ่อน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ สามฤดู นี่สามฤดู ต้นนี้ก็ดอกกำลังขึ้นเต็ม สามฤดูกับโชคอนันต์เราได้เก็บเป็นฤดูกาลที่สาม สามรอบแล้ว รอบนี้คือรอบที่สาม เนี่ยสำหรับมะม่วงสองต้นนี้นั่นเอง แล้วก็เขียวเสวย เอ้ยไม่ใช่เขียวเสวยที่ นี่ เห็นไหม น้องกำลังติดดอก ติดลูก นี่ น้ำดอกไม้สีทองเราก็ได้เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม ต้นนี้ก็กำลังมีลูกอ่อน ลูกเล็กๆ เอาไว้ให้เราเก็บไว้รับประทานกัน สำหรับต้นมะม่วงบ้านเรา นี่เห็นไหม ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสตอ ต้นสตอบ้านเราก็นี่ น่าจะมาลุ้นกันว่าจะได้เก็บไหมฤดูกาลนี้สำหรับต้นสตอต้นนี้นี่ อยู่ข้างต้นทองกวาวนี่เห็นไหม ต้นดอกจานคือต้นสตอของเราอยู่ข้างกัน นี่ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมะม่วงเบาเช่นกันที่เราจะลงใหม่นี่บ้านเรามีมะม่วงเบาทั้งหมดมีสามต้น สามต้น ต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นเล็กสองต้น สามต้นที่สามต้น ทั้งหมดมีสี่ต้นสำหรับมะม่วงเบา เพราะว่าเราอยากปลูกมะม่วงเบา เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายนั่นแหละ เราปลูกไว้ ไว้ส่งตลาด ไว้กินไว้ขาย เวลานั่นก็เพราะว่ามันมีราคาค่อนข้างที่จะได้ราคาอยู่สำหรับมะม่วงเบานั่นเองเด้อ แต่เราก็จะไม่ปลูกเยอะ ปลูกสักสี่ห้าต้น แล้วก็จะเป็นผักเม็ก ผักกระโดน แล้วก็ผักติ้ว ผักพื้นบ้านบ้านเรานี่แหละ ที่มันเร่งผลิตให้มันส่งให้ทันตลาด เพราะว่าตลาดต้องการเยอะ เพราะว่าพี่ไทอุดรไปสัมผัสมาแล้ว มีความต้องการผักสองสามชนิดนี้สูงมาก ตลาดกว้าง โอเค เจอกันคลิปต่อไปเด้อ